ปีนี้เฮ็ดนาจักไรครับปีนี้
ก็ประมาณห้าไร่นี่แหละ
ทุกปีเนี่ยมันได้จักกระสอบ
ทุกปีมันก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวปีนี้เนาะปีนี้ ผมว่าสิเอาทหาร มาซอยพ่อนะครับทหารจากมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดมาซอยนะครับเพราะว่าช่วงที่ขาดแคลนแรงงานนี่ก็อยากให้ ทางทหารเนี่ยเขามาซอยเนาะสภาเกษตรกรจังหวัดเลยเนี่ยไปจับมือกับทหาร มาซอยพ่อเพื่อน
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยจับมือทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ายศรีสองรัก บูรณาการช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรด้วยการสีนวดข้าวพร้อมทั้งเก็บข้าวขึ้นยุ้งฉางของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อการผลิตตำบลเขาแก้วณบ้านเขาแก้วตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์ โอ เอส อาร์ ดี ยี่สิบเอ็ด หรือสายพันธุ์มช ยี่สิบเอ็ด จากกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ข้าวด้วยเทคโนโลยีลำไอออนพลังงานต่ำทำให้สามารถพัฒนาข้าวพันธุ์ใหม่ที่หลากหลายสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงและมีคุณภาพเมล็ดสอดคล้องกับความต้องการของทั้งตลาดข้าวเพื่อการบริโภคและข้าวเพื่อการแปรรูป สืบเนื่องจากเกษตรกรในพื้นที่ตำบลเขาแก้วยังขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพอีกทั้งยังไม่สามารถต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชและเมล็ดพันธุ์ข้าวที่นำมาเพาะปลูกไม่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพาะปลูก จึงได้เกิดการร่วมมือขึ้นระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลย วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรห้วยไผ่เพื่อการผลิต และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อการผลิตตำบลเขาแก้วได้มีการจัดทำบันทึกช่วยจำร่วมกันในการร่วมมือการทดสอบข้าวสายพันธุ์ โอ เอส อาร์ ดี ยี่สิบเอ็ด หรือสายพันธุ์มช ยี่สิบเอ็ด จากเทคโนโลยีลำไอออนพลังงานต่ำเพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพให้ผลผลิตต่อไร่สูง และมีความเหมาะสมกับพื้นที่เพาะปลูก
ปาดเขาอันที่ขนมาบางหันทีนี่
ครับ
ปาด
นี่ทหารมันซอย
อันที่อันที่พอว่าเฮ็ดหน้าหาอะไร
ครับ
ได้เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบหกสอบ
เจ็ดสิบหกสอบ
บ่ครับ หน้าหาอะไรเจ็ดสิบหกสอบปาดมันตกกิโลละเท่าไหร่นั่นไร่หนึ่งมันได้ หกร้อยกว่าโลหุ่นนะนะ
ครับ
เป็นบ่ครับเนี่ย
ประมาณ
เนี่ยอันที่น้องๆทหารขนรถแลนไปแลนมาว่าหั่นเป็นบ่ครับอันนี้
ผมซอยแล้ว
สี สีนวดเนาะเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นสีนวดเขานะครับสีนวดเขานะครับ
ครับสีหนวด
ทั้งหมดนี่มันมีอยู่อ่าหาไรเป็นข้าวเหนียวเนาะเป็นข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
นะครับตัวนี้เป็นข้าวเหนียวอันนี้น้องๆทหารนะครับเป็นคนขนมานะครับเป็นคนขนมาให้นะครับแล้วกับมือนี้นะครับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยนะครับกับน้องๆทหารมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดนะครับ มาซอยที่พอเพราะว่าขาดแคลนแรงงานมีเถ่าพอกับเถ่าแม่สองคนพ่อก็
บ่สบาย
บาดเจ็บ บาดเจ็บเพิ่งผ่าตัดมือมานะครับ
บาดเจ็บผ่าตัดมือ
นะครับนี่ถ้าขาดแคลนแรงงานเนาะก็สิช่วยเหลือกันนะครับ อันนี้ก็ดีใจนะพี่น้องครับ อันนี้คือคือข้าวใหม่เด้ครับนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้เป็นข้าวใหม่ของปีนี้เลยเด้อนี่นะครับห้าไร่ได้เจ็ดสิบหกกระสอบ แล้วมันเป็นสอบปุ๋ยยูเรียนี่ สอบหนึ่งจักกิโลป่ะ
สอบนึงก็ประมาณสี่สิบสามสี่สิบสี่โล
โอ้ตีตัวเลขกลมๆคือวันสี่สิบห้า
ครับ
สี่สิบห้าเนาะบ่เกินสี่สิบห้าแต่จังไดก็บ่ต่ำกว่าสี่สิบบ่หลุดสี่สิบนะฉะนั้นเจ็ดสิบหกสอบ
บ่เกิน บ่หลุด
โอ้ได้สองตันกว่าบ่ได้นี่สองสามตันบ่ได้หาไร ถือว่าประสบความสำเร็จ เนาะในการเฮ็ดนานะครับคันมีเรื่องเล่าวดีๆถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้เนาะให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ อันนี้ของคุณพ่อ ไอ้คำพ่อหยังก็พ่อประมวลเนาะนะครับพ่อประมวลจึงจองห่อนะครับ อันนี้อยู่บ้านเขาแก้ว
บ้านเขาแก้ว
ครับบ้านเขาแก้ว
ตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคาน
ครับ ครับ
จังหวัดเลย
ครับเนาะเดี๋ยวก็ฝากพี่น้องเขาเนาะเพื่อผู้ใดสนใจ วิธีการเฮ็ดนาเฮ็ดจังไดมันจะได้ข้าวหลายจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เขาเฮ็ดน้อยเขาได้หลายคนที่เขาบ่มัก
ครับ ครับ เอาเอาล่ะว่าปีนี้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปส่วนหนึ่งละนะครับ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าเนาะพ่อเนาะพ้อกันใหม่นะครับอันนี้คือของใหม่ปีหกหกเฮานี่แหละ
ครับ ครับ
อ่าปีใหม่กับพาพี่น้องเฮ็ดบังข้าวหลามกินบัดนี้เนาะครับอ่ะ
ครับ นี่ก็ขอขอบคุณสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเลยเฮาล่ะกะมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด นะครับ ที่มาเป็นแรงงานซอยสีเขาขอบคุณหลายๆครับ